สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ยามค่ำคืนครับวันนี้ครับเพิ่งจะลงจากอิตาลีมาแล้วก็รีบมาที่ร้านของ โอ ด็อกเตอร์ Racing เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาจะส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าไม่ได้เห็นในเรื่องของการทำรถแบบนี้มาพอสมควรก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกัน นี่คือ
ครับพี่
TMAX
ที่แม็ก
ที่ที่ปกติเราก็ทำกันชุดข้างชุดข้างชุดข้าง
ใช่ครับพี่
แต่ว่าคันนี้พิเศษหน่อยคืออะไร
ใส่เทอร์โบพี่
TMAX ใส่เทอร์โบ
ใช่ครับ
อ่า จริงๆเหมือนกับเคยเห็นโอเคยใส่คันคันสองคันก่อนหน้าไหม เคยปะ
เคยเคยแต่ว่าเป็นงานที่เอามาทำเพิ่ม
อ๋อเป็นงานทำเพิ่ม
ก็คือไม่ได้เป็นงานเริ่มต้นใหม่
อันนี้คืองานใหม่ล่าสุด
ใช่พี่ก็คือคันคันถ้าเป็นคันแรกเลยพี่
โอเค โอเค นี่คือ TMAX ห้าหกศูนย์นะเป็นตัว
ใช่ครับ
gen ก่อนที่จะเป็น gen ตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แล้ว ได้ข่าวว่าคือทำหมดเลย
ใช่พี่โฉมนี้ก็เรามีคนละคันนะพี่ก่อนหน้านี้
อ่า ถูกต้องแล้วเราก็ขายไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับรื้อลงมาทั้งตัว
<laughs> ใช่พี่อันนี้ก็คือเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านคือแบบว่าทำชุดใหญ่ก้าน
อืม
balance ก็คือครบหมดเลยพี่
อ่า ลูกด้วยเพราะว่าลูกต้องทนกำลังอัด
ใช่ครับพี่
ก้านเพื่อความแข็งแรงของการบูท
ใช่ครับพี่
ข้อเหวี่ยงเดิม
ใช่พี่เดิม balance
แต่ balance ใหม่อ่า
ใช่ครับ ก็ก้าน balance ที่จะเป็นไอเนี่ยมันจะมีสามก้าน
อืม
ก็คือจะมีสามสูบเป็นสูบ balance ไอ้ก้าน balance เนี่ยพี่ก็
อ่าสองหนึ่ง
เบิ่มเริ่มเลยก็ต้องเปลี่ยนด้วย
ต้องเปลี่ยนหมดเลย
ใช่ครับเพราะว่ารอบมันเยอะพี่
โอ้ฉะนั้นก็คือเจอไปทั้งหมดสามก้าน
ใช่พี่
โอ้โหสามก้านลูกด้วย
ใช่พี่
แล้วเทอร์โบอ่ะ
เทอร์โบก็เป็น custom ขึ้นมาเหมือนเดิมพี่
โอเคเทอร์โบ custom ก็คืออารมณ์เหมือนกับที่เราเคยทำ Forza กัน
ใช่ใช่ครับพี่
อ่าทีนี้ตอนนี้มองแบบดูแบบดูภายนอกเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าเป็น TMAX เทอร์โบเทอร์โบของเราอยู่ตรงไหน
อยู่ใต้รถเนี่ยพี่ตรงนี้ที่มีที่มีกรองนะครับ
อ่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยโอเคอันนี้คือเป็นปั๊มติ๊กป่ะ ปั๊มแรงดัน
เป็นปั๊มดูดน้ำมันไหลกลับพี่
ปั๊ม ปั๊มดูดไหลกลับเพื่อให้ไม่ท่วม
ใช่ครับพี่เพราะว่า TMAX เทอร์โบอยู่ด้านล่างพี่จะไม่เหมือนฟอร์ซ่าถ้าเป็นฟอร์ซ่า
อืม อ๋อ ฟอร์ซ่าอยู่บน
อยู่ด้านบนพี่ไหลกลับได้เรื่องดูดกลับ
อ่าฮะ อืมดูแล้ว ค่อนข้างจะโหดมากเทอร์โบจริงๆก็ดูลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใช่พี่เพราะว่าผมทำให้ตัวเรือนมันเล็กพี่
อ๋อเรือนเล็กอืม
ใช่เพราะว่าเราทำตัวตัวเรือนมันใหญ่พื้นที่มันจำกัด
อ่า พื้นที่จำกัดด้วยแล้วก็มีการ rack เกิดขึ้นเยอะ
ใช่พี่แต่เราทำตัวเรือนให้เล็ก
อืม
แต่ทำไส้ให้มันเป็นสำหรับอ่า TMAX
เป็นไส้สำหรับ TMAX
ใบใช่ครับใบหน้าใบหลังใหญ่ แต่ว่าตัวโข่งเราทำให้มันเล็กเพื่อที่ประหยัดพื้นที่
โอเคดังนั้นสเปคของลูกนี้ไม่เหมือนกับลูกที่เราเคยทำมาก่อนแน่นอน
ใช่ครับพี่ไม่เหมือนใช่ครับ
คนละแบบกันเลย และตอนนี้ที่ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันมันมีเขาเรียกว่าสเปค over spec ขนาดไหน
คือตอนนี้ก็ลูกสูบเป็นไซส์เดิมนะครับพี่แล้วก็
อ๋อยังเป็นไซส์เดิมอยู่อ่าไม่ขยาย
ไซส์เดิมครับพี่ แล้วก็ ตัว เอ่อกล่องไฟ
ครับ
ก็แน่นอนพี่เป็น Max อี ซี ยู
กล่องก็คือเปลี่ยนเป็นกล่อง Max เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับพี่เป็น Max Max อี
อยู่ตรงนี้นี่กล่อง
ซี ยู Sport
Max อี ซี ยู Sport
ใช่ครับ
ส่วน Sport อันนี้ก็ Regulate อ่า
ใช่ครับพี่ regulate แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงก็
ก็ดูเนียนๆดีเนาะคือแบบว่า
ใช่พี่
ติดเฉพาะที่แบบจำเป็นเท่านั้นเอง อันนี้คือ regulator นะครับ แล้วนี่ก็คือตัวของกล่อง Max อี ซี ยู อันนี้ก็คือตัวของชุดอ่าฟิวตัด
ใช่ครับแล้วก็ชุดรีเลย์ใช่
ตัดตัดกล่องรีเลย์ตัดกล่องนะ
เพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้ Max อี ซี ยู ตัวสปอร์ตเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นลิ้นไฟฟ้า
อืม
ใช่เราก็ต้อง
เป็นลิ้นไฟฟ้า
ใช่พี่เราก็ต้องใช้กล่องที่ควบคุมลิ้นไฟฟ้าได้
ใช้เป็นกล่องแบบว่า
ก็ ดีที่สุด
ควบคุมด้วยสลิงไม่ได้
ใช่ครับพี่
อ่าทีนี้แน่นอนหลายๆคนจะรู้แล้วว่าจากเดิมที่แบบว่าห้าสิบกว่าแรงม้า
ครับ
ตอนนี้พอใส่เทอร์โบเข้าไปเนี่ยรถคันนี้มีทั้งหมดกี่แรงม้า
คือมีอยู่ run หนึ่งนะครับที่ที่ผมมาเปลี่ยนเปลี่ยนสปริง
ครับ
wastegate
อืม
แล้วก็เปลี่ยนตัว solenoid ปรับ boost ไฟฟ้า
อืม อือฮึ
เป็นสี่ pot แล้ว run นั้นเป็น run ที่พูดจริงคือ run ที่ไม่ตั้งใจ
อ่า run แบบไม่ได้ดู
ว่า ใช่พี่ก็คือแวบเดียวครับ boost boost ฟาดไปสองบาร์เจ็ดนะพี่
สองบาร์เจ็ด
ใช่ครับพี่แรงม้าก็ล่อไปวัน run นั้นขึ้นไปสองร้อยตัว
สองร้อยแรงม้า
ใช่พี่
สองบาร์เจ็ดเครื่องไม่ระเบิดด้วย
สองบาร์เจ็ดสองบาร์แปด ก็คือแวบเดียวพี่ผมก็
โอ้ อ่าป๊าด
แบบ
ตกใจตกใจ
มาไงตกใจยกปุ๊บทั้ง
สองบาร์เจ็ดเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกัน
คือเด็กทั้ง dyno เนี่ยพี่ก็คือแบบร้องกันหมดเลยเพราะว่า
อ่า อ่า
เอ่อดึงยางยางก็ดึงเอ่อรัดแบบ
แน่นแล้ว
ดึงดึงดึงที่โครงรถแล้วอะพี่
อืม
ก็ยังควันท่วมเลยพี่ฟรีไม่เอาอะไรเลย
โห คือตอนนี้คือพูดง่ายๆคือตอนที่เราทำเนี่ย เราไม่ได้กะจะสองบาร์ขนาดนี้แน่นอนสองบาร์เจ็ด
ใช่ครับพี่
แต่ว่ามันพลาดไปตรงที่ว่าไม่ได้ดู
ใช่ใช่ไม่ได้ดูพี่
เปิดปั๊บป๊าดอย่างนั้นเลย
ใช่แล้วโชคดีที่อ่าผมอะก็คือตอนแรกที่ผมจูนอะผมก็ใช้น้ำมันเป็นอ่าเมทานอลก่อน
อ่าเมทานอล
อ่าเพื่อที่จะแบบว่า
เอามาสเต็มเต็ม
ให้ให้มัน safe
อือฮึ
safe ว่าแบบว่ามีปัญหาเครื่องยนต์จะได้ไม่มีปัญหาอะไรเวลาที่
โอเค
อ่ามัน boost เยอะหรือว่ามันมันจะเคกเรื่องฟงเรื่องไฟอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ก็เราก็ใช้เมทานอลก่อนก็
อือฮึ
แล้วผมว่าจูน boost อยู่ประมาณเอ่อตัวสปริงเก่าเนี่ย boost อยู่ประมาณบาร์หก
อืม
บาร์หกก็ร้อยร้อยกว่าตัวแล้วพี่
อ่า
ก็กลายเป็นว่าผมก็จูนจูนจูนแล้วก็มันไม่พอ boost มันมันหมดที่สปริงก็เลยเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนสปริงเสร็จก็เปลี่ยนเวทไอเปลี่ยนไอ
อ่า
solenoid จากสี่สาม pot เป็นสี่ pot
อือฮึ
เพื่อให้มันคุม boost ได้ดีขึ้นนะพี่ทีนี้กลายเป็นว่ามันคุมดีเกินไป
พูดง่ายๆคือของเดิม ของเดิมมันบูทไหลเอาไว้อย่างนั้นดีกว่า
ใช่ครับ
โอเค
ของเดิม boost มัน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 คุมได้แค่บาร์หกมันหมด
อืม
อ่าผมเลยเปลี่ยนใหม่ทีนี้จ่ายค่าที่เซฟไปเท่ากับบาร์หกอ่ะมันเด้ง <laughs> เด้งเป็นสองบาร์เจ็ดสองบาร์แปด
โอเค โอเค แต่ณขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามองนี่ก็คือผู้เล่หลังยังเป็นผู้เล่เดิมอยู่เลยสายพานชุดเดิมหมดเลย
ครับผู้เล่แต่งใช่พี่เป็นผู้เล่แต่ง
ใช่ไหม ผู้เล่แต่งก็คืออันนี้คือลดลดสเปคแล้ว
ใช่ครับพี่
ลดลดขนาดไซส์หมดแล้วอ๋อ
ผู้เล่เล็กใช่ครับผู้เล่หน้าใหญ่ผู้เล่หลังเล็ก
แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นโซ่ว่างั้นดีกว่า
ยังพี่
โอเค แล้วสายพานเดิมเอาอยู่เหรอหรือว่าสายพานชุดเนี้ยที่แบบชุดแต่งแล้วเนี่ย
เออ
รอดไหม
ผมอยู่ไหมอ่ะ
ยังไม่ชัวร์
ถ้า ใช่ถ้าลองขี่ผมก็มันก็อยู่นะพี่
เนี่ยสังเกตดูครับว่ายางนี่แบบว่าปืดเดียวเลยเนี่ย
เนี่ยครับถ้าดู
เนี่ยปืดเดียวเลยเนี่ย
ถ้าดูตรงนี้ก็คือมันเนี่ยครับมันฟรีทิ้งหมดเลย
มันฟรีทิ้งแบบปืดเดียวเลยเนี่ยนะ
เนี่ย
โหดมากอ่ะ
ครับขี่ยังไงก็เป็นอย่างเงี้ย
สรุปตอนนี้มันกี่แรงม้าที่โอคุมไม่ให้ลูกค้า
คุมให้ลูกค้าอยู่ร้อยสี่สิบปี
ร้อยสี่สิบแรงม้าก็เข้ากับ high boost ของ Forza เรามาก่อนเลย
ใช่พี่
ใช่ป่ะแต่นี่คือคือแค่แบบว่าประมาณอ่า
ใช่พี่
standard boost
ใช่ครับพี่
โอ้โหโคตรโหดเลย
ก็คือผมจะ เซตไว้อย่างไอตัวเนี้ยเป็นตัวกล่อง Max อี ซี ยู Sport ใช่ไหมพี่มันก็จะมีลิงก์กับมือถือ
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอมัน connect แป๊บหนึ่งอ่ะ connect ละ
อืม
คือไอตัวเนี้ยก็จะบอกเรื่องของทุกอย่างก็คือผ่านบลูทูธของกล่องใช่ไหมพี่
อันนี้ อ่า
เนี่ยบิดคันเร่งอันเนี้ย
throttle ทำงาน
คันเร่งอยู่เท่านี้นะปิดปุ๊บอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
อะไรยังไงทีนี้ก็จะมีโหมดพี่เนี่ยผมก็จะเลือกอ่ะลูกค้าอยากได้โหมดอะไรอ่ะเปลี่ยนเป็นแก๊สโซลีนอ่ะ
้ อ่า อ่า แค่
อี สิบ
อ๋อนี่จูนให้ลูกค้าอย่างนี้เลยเหรอ
อี แปดห้า ก็คือจิ้มปุ๊บก็ก็เป็นอันนี้เลย
เออแจ๋วว่า
จิ้มอันนี้ boost ศูนย์จุดแปด
อ่า
จิ้มอีกทีหนึ่ง boost หนึ่งจุดสองอีกทีหนึ่งจุดห้า
อา
ผมเซ่ตให้ให้แค่นี้
โอเค
เพราะว่าผมลองผมลองขี่แล้วพี่
ใส่แค่นี้พอแล้ว อืม
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
เอาไม่อยู่แล้ว
ยกล้อได้แล้วพี่
โอเค
ใช่
เปิดปั๊บยกเลย
ใช่เพราะมันวีดจัดแล้วพี่
แล้ว
แล้วก็จะมีร้อน
launch control
อ่าจิ้มปุ๊บก็ launch control ทำงาน
มี anti-lag ปุ้งปั้ง
anti-lag ก็ถ้าสตาร์ทกดปั๊บก็ยกคันเร่งก็ปั๊บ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 เลยเพราะว่า
โอ้โห
มันเป็นลิ้นไฟฟ้ามัน anti-lag มันทำงานได้ได้จริงเต็มระบบจริงๆใช่
โอเค ใช่ ทำงานได้ไวด้วย ปวดมากเพราะว่าปกติแล้วของของคันของพวกเราเนี่ยก็คือจะต้องมานั่งจูนกันถูกป่ะแต่อันนี้คือเปิดมือถือปั๊บจิ้มปั๊บบลูทูธเลย
จิ้มเลย ใช่ครับอันนี้ก็คือแบบว่าข้อดีเลยเราอยากจะได้อะไรกับมันเรา
โอ้แจ๋ว อืม แม็ก
สามารถเซตไว้แต่ผมว่าให้ลูกค้าประมาณนี้เพราะว่า เนี่ยก็เลือกใช่เลือกแค่นี้พอละอี
ลูกค้าไปทำอย่างอื่นก็ไม่ไหวหรอก โอเค
สิบอี แปดห้า เชื้อเพลิงบูทเท่าไหร่ เลือกเอาได้เลย
Max อี ซี ยู Sport
ใช่พี่คือแต่นี่ผมว่ามันสุด
โอเค สรุปแล้วตอนนี้คันนี้ ประมาณร้อยสี่สิบกว่าตัว
ใช่ครับ
ได้ลองวิ่งความความเร็วสูงสุดยัง
ผมลองแล้ว ผมไม่ผมไม่กล้าลอง
ไม่กล้าลองเลย
ใช่พี่เพราะว่า
คือแบบยังไงก็แบบฟาดอย่างนี้เลย
ผมพาน้องแพลวไปขี่ครับก็คือมัน
อ่าอ่า
มันว้าบมันก็ใจไม่ค่อยดีอะมันก็หมดไมค์ก็แป๊บเดียวอะพี่
มันว่าแบบพวกแบบรถสปอร์ตนะ
คือว่า feel อะมันมันดีกว่า
วืบ
Forza
อืม
เพราะว่าคลัตช์มันลงพื้นหมดจริงๆอะพี่
อ่าเพราะมันเป็นครับแบบเป็นก้อนหลายแผ่น
หลายแผ่นใช่ครับแล้วคลัตช์แผ่นหลายแผ่นคลัตช์เปียก
อืม
ถ้าพี่สังเกตดูนะพี่นู่นนะนู่นน่ะ
<laughs> นี่คือนี่คือที่เห็นนี่คือร่องรอยของของรอยยางของ
เนี่ยครับ คันนี้
TMAX คันนี้ล้วนๆเลยอุ้ยเลื้อยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
จาก จากนู่นไปนู่นเลย
โหดโคตรนู่น ไหลไปถึงนู่นเลย นี่คือไม่เอา
ไม่เอาเลยพี่
ยาง ยางไม่เอาพื้นเลย
ใช่ อันนี้ผมก็ว่ามัน
โอ้แรงมากแรงมาก
ก็คือผมพาพาน้องแพรวซ้อนเนี่ย
อ่า
ก็คุยกันนะว่ามันยางลื่นหรืออะไรมันมัน
ยางไม่เอาถนน
ไม่น่า
ยางไม่เอาถนนนะพี่
เลย
เออมันไม่ใช่ยางหรอก
คือกดปุ๊บ
มันแรงคือแรงม้ามันพร้อมที่จะลงพื้นแต่ว่ายางมันเอาไม่อยู่แล้ว
ใช่ คลัตช์มันจับปุ๊บ ไม่ฟรีก็ยกครับพี่
อืม โอเค อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวคันนี้จะส่งไปให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้แล้ว รถคันนี้ลูกค้าเอามาจากภูเก็ต
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมของคนภูเก็ตอ่าราคางบประมาณของ TMAX Turbo
ครับ
คร่าวๆประมาณกี่ตังค์คันนี้
อยู่ สามสี่แสนประมาณนี้
สามสี่แสน
ใช่ครับ
ทำใช้เวลาประมาณกี่วัน
คือ เนื่องด้วยอันนี้เป็นคันแรกอันนี้ใช้เวลาเยอะหน่อย
อ่า อ่า
ก็คือมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันหลายอย่างอะพี่แต่ว่าถ้าในตอนเนี้ยถ้าจะทำ
อ่าฮะ อือฮึ
ก็ผมให้เวลาประมาณ เอ่อตีไปเผื่อๆประมาณเดือนหนึ่งพี่
เดือนหนึ่งโอเค
ใช่ครับพี่เพราะว่าเอ่อตอนแรกอะคือ การขึ้นการอะไรอย่างเงี้ยผมอะไม่ไม่ได้ไปไป ไปไปแต่ว่าไปไปดูของคนอื่น
ไปดู อ่า
ก็คือทำแต่แบบของเราเองใช่พี่
ทำของเราเอง
แล้วก็หาจุดที่มันพอดีมันก็เลยใช้เวลานิดนึง
อือฮึ โอเค อันนี้ก็คือแบบว่านั่งดูเองวางเองทำเองคำนวณเอง
ใช่ครับพี่ ใช่พี่แต่ว่าไอ้ถ้าเรื่องของเครื่องยนต์อย่างเงี้ยประกอบผมประกอบสองวันก็เสร็จแล้วพี่
ตามนั้น อ่า
ไม่นานแต่มันจะยากพวกการเซต
เพราะว่ามัน ครับ
แล้วก็ Max อี ซี ยู ผมก็เพิ่งเคยแบบ setting เต็มเต็มกับไอ้คันเนี้ยพี่มันเลยใช้เวลาค่อนข้างจะนาน
อ่า ใช่ เพราะว่าปกติเราก็ใช้แบบระบบของมัน แต่นี่คือต้องลิงก์บลูทูธแล้วก็ต่อให้เป็นระบบของมันอีก แยกออกมาประมาณสามตารางสามกราฟ
ใช่พี่ ใช่พี่
เยอะอยู่เหมือนกัน
คือแบบ add อันนู้นอันนี้คือ
อืม
แต่มันก็ดีง่ายครับเพราะผมก็ลองแล้วก็
ครับ
จริงๆมันจะมีสี่โหมดนะมีโหมดโหมดน้ำมันเมทานอลด้วยอ่าแต่ผมก็ไม่ไม่ได้เปิดเพราะว่าลูกค้าใช้แค่นี้
อ่าฮะ เมทานอลด้วยโอเค แค่นี้ก็วิ่งไม่ไหวแล้ว เอาให้อยู่เถอะ
ใช่ ใช่
เปิดมาก็รออย่างเดียวแล้วนะครับ อ่ะ
ท่อฝั่งนี้ก็เป็นเนี่ยพี่เป็นท่อ
ท่อท่อก็เป็นท่ออาคาที่จริงๆแล้วอนาคตบอกได้เลยว่าเตรียมตัวระเบิดได้
อาคา
<laughs> เนี่ยฮะใบที่ผมระเบิดไปแล้วสองใบนะครับ
เนี่ยครับอันเนี้ย wastegate
อันนี้คือคอทำใหม่ เวกเกตอยู่ข้างใน อ่า ไม่เป็นไร
เนี่ยถ้าพี่
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
ถ้าพี่ดู wastegate พี่ก็จะเห็นว่าข้อมันเหลืองเลย
อืม
เพราะว่ามันคายแทบตลอดเวลาพี่
มัน มันคลายแบบ
เหลือใช่ครับมันเหลือมาก
เสียงดังไหม
ไม่ดังพี่แต่มันก็จะดังลั่นขึ้นมาหน่อยเดียว
ไม่ดังเลย อ่า โอเค โดยรวมก็คือยังคงดูเหมือนกับรถเดิมๆ
ใช่พี่
ไม่มองข้างล่างนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นรถที่เป็นเทอร์โบ
ใช่พี่
มี blow off ไหม
มีพี่
มีด้วย ฟิวไหม
ใช่
ฟิวเบาๆ
ฮะ เบาๆพี่
อ๋อ เอาไว้แหกตาชาวบ้านได้เลยนะครับ TMAX Turbo คันนี้นะฮะ
แต่ว่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องขิงเยอะ ว่างั้นดีกว่า
ตัวเสียงเนี่ยพี่
อืม
อันนี้ผมชอบ
อือฮึ
อ่ะพี่ลองฟังดู
เฮ้ย เดิมเลย
ท่อ ท่ออาคาปกตินี่
ดังกว่านี้
ลั่นมาก
ดังกว่านี้
อันนี้คือ
อันนี้คือผ่านเทอร์โบ มันก็เลยเงียบลง
เนี่ยนุ่ม อ่านุ่มนุ่มมาก
เฮ้ย นุ่มเลย
นุ่ม
นุ่มเลย อันนี้รับรองไม่มี ไม่มีขยะแน่นอน
ใช่
เออ
อันนี้อันนี้แหละพอละ
นี่แหละ เดี๋ยวเขาด่าเอา เพราะว่ายิงทีมันจะเป็นแบบแบบประทัดเชงเม้งปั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 งตลอดทางนะครับ
อ่าปิดแล้ว
สรุปก็คือ TMAX ตอนนี้เทอร์โบก็ทำไปแล้วอ่า Harley Davidson Turbo ก็ทำแล้ว
ครับ
Forza สามร้อย เทอร์โบก็ทำแล้ว X-Max สามร้อย เทอร์โบก็ทำไปแล้ว
ทำแล้ว
เหลืออะไรที่จะทำอีกตอนนี้เทอร์โบ
คันนี้พี่
อ่ะตกลงเอาจริงเหรอ
เอาเอาเอาพี่ทำพี่
เอาเว้ย
ทำก็
Forza เจ็ดห้าศูนย์ เทอร์โบเว้ย
ผมดูแล้วว่า
คันแรกในโลกแน่นอน
ใช่ผมดูดูดูพื้นที่
อืม
มันง่ายมันทำได้
พื้นที่มันสูงกว่าคันนี้เหลือเยอะกว่าใช่
เหลือเยอะพี่ ใช่ อย่างแรกเลยเทอร์โบถ้าใส่ไปเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีเอ่อปั๊มดูดน้ำมันไหลกลับไม่ต้องมีอะไร
เพราะมันอยู่ข้างบน
เพราะเราทำให้มันอยู่สูงขึ้นได้พี่
อ่า เข้าใจ
อยู่สูงกว่าแข้งอันนี้คือข้อดีแล้วก็
แรงแน่นอน
อีกเรื่องหนึ่งที่ดี คือมัน มันเป็นเกียร์ มันไม่ได้เป็น
อืม
ซี วี ที
อ่า
เป็นเกียร์ ดี ซี ที อันนี้คืออัตราทดอ่ะ มันคือตามเกียร์ทุกเกียร์เลย
เรา เราก็เซ็ตเพิ่มได้ด้วย
ใช่ทีนี้เราทำรถให้แรง
อืม
แรงเท่าไหร่มันจะลงพื้นได้ทั้งหมด
อืม อือฮึ
มันจะต่างจากพวก ซี วี ดี
ใช่
แรงอย่างฟอร์ซ่าแรงเท่าไหร่ก็จะมีปัญหาเรื่อง เรื่องเอ่อเรื่องคลัตช์บ้างแล้วยิ่งแรงก็ยิ่งสั้นลงเหมือนกับว่าสายพานมันมันลื่นเอาไม่อยู่อะไรก็
อืม ใช่เอาไม่อยู่
หลายๆเรื่องเลยพี่
โอเค
แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยผมว่ามันมันจบ
ฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกัน Forza เจ็ดห้าศูนย์ Turbo คันแรกของโลกนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป แต่ว่า TMAX Turbo เสร็จงานแล้ว เตรียมส่ง เตรียมส่งให้กับลูกค้าแล้ว ใครสนใจก็มาใช้บริการได้กับ ด็อกเตอร์ Racing นะครับ โปรเจกต์ต่อไปก็รอดูคันนี้ต่อไปเนาะ
ใช่ครับพี่
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ลาก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ